ไม่ต้องมาพูดมาก เดินเข้าไปในนู้นเลยไป
ฮะในนี้เหรอทำไมอ่ะ
ก็ฉันจะลงโทษเธอไงล่ะ
โอ๊ยใจเย็น
นี่สเตฟแกต้องคิดดูดีๆนะเว้ยระหว่างเสือกับตัวเหี้ยมันใกล้ๆกันเองนะ
เอ้ยนี่เสือกับตัวเฮี้ยเนี่ยนะมันใกล้กันตรงไหนอ่ะ
นี่ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยนะแต่ฉันเองก็พอคิดได้นะว่าผู้ชายที่เขาเป็นเสือที่เขาเป็นคาสโนวาพวกนั้นอ่ะเขาก็มีความรับผิดชอบทำอะไรลงไปต้องรับผิดชอบเสมอทำแล้วปล่อยทิ้งปล่อยขว้างหลอกลวงคนอื่นทำให้คนอื่นรักเล่นๆมองคนอื่นเป็นของเล่นแบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าลูกผู้ชายหรือว่าคาสโนวาหรือว่าเสืออะไรของเธอนั่นแหละไอ้คนพวกเนี้ยต้องเรียกว่าตัวเหี้ยเท่านั้น
เอ้ยนี่แต่ฉันก็เป็นแบบนี้ของฉันมาตลอดอ่ะ
ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
มันก็เยิ้มจะนัดมาทำไมวะเนี่ย นั่นมัน
พี่มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อน
นี่แกสเตฟมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไปกลับไปทำงานได้แล้วไป
นี่เดี๋ยวก่อนดิคุยกันก่อนนะ
ก็บอกไปแล้วไงครับว่าต่อจากเนี้ยคุณวายังไม่ยุ่งอะไรกับผมอีก
ก็ได้แต่ฟังฉันเสร็จก่อนแล้วต่อจากเนี้ยถ้านายจะไม่อยากให้ฉันมายุ่งกับนายฉันก็จะไม่มายุ่ง
เออพี่แม็กฟังเขาก่อนเถอะนะ
ทำไมวันนี้มาบอกให้พี่ฟังเขาอ่ะก็เมื่อวานอ่ะเธอเองเป็นคนไปสืบมาให้พี่แล้วไม่ใช่หรอว่าสองคนนี้เขารักกันจริงๆอ่ะ
<laughs> คือว่า
คือว่าฉันโกหกสเต็ปเขาไปอ่ะ
ฮะ หมายความว่ายังไงอ่ะ
โอ๊ยพี่โง่ก็คือว่าตอนที่ฉันอะไปหลอกถามโลมาเขาใช่ไหมโลมาเขาก็ไม่พูดความจริงไงโลมาเขาก็หลอกฉันอีกทีนึงอะเมื่อกี้คุณวาเขาพาโลมามาคุยกับฉันแล้วนะว่าเรื่องทั้งหมดอะเขาแค่แกล้งแต่งงานกันเพื่อที่จะหลอกคุณท่านแค่นั้นเอง
เอ้า
เป็นไงล่ะทีเนี้ยอยากให้ฉันไปจากชีวิตนายอีกไหม
เอ่อ ฟ้า เราขอโทษนะ
ไม่ต้องเลยทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างเลยเนี่ย
ก็เรา
ไม่ต้องมาแห่แห่เลย
<laughs> โอ้เราขอโทษจริงๆก็ยายสเตฟมาบอกเราแบบนั้นน่ะเป็นใครใครก็ต้องเชื่อ
นี่แต่ต่อจากเนี้ยเชื่อใจเราบ้างนะว่าเราอะรักแม็กจริงๆและมีแค่แม็กคนเดียว
ต่อจากเนี้ยจะไม่เชื่อใครแล้วยายสเตฟก็จะไม่เชื่อ
เอ้า
ต่อจากเนี้ยเราอ่ะจะเชื่อแค่วาคนเดียวแล้วนะ
ทำเป็นพูดดี
โอ้หายงอนได้แล้วนะ
ถ้าอยากให้หายงอนอ่ะ ขอหอมแก้มหน่อยดิ
เออแต่ว่าสองคนนี้เขา
นี่ทั้งสองคนช่วยหันหลังไปหน่อยได้ไหม
เออเออ
เออ ได้ค่ะ
ฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาเคยยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินที่เก็บซ่อนความลับเอาไว้ และความ
<laughs> จูบกันเสร็จอ่ะก็พากันไปไหนไม่รู้แล้วว่าสองคนนั้นน่ะ
โอ้ยตอนเนี้ยนะนู่นละมั้งไปอยู่ช่องแคบประจำนู่นแล้วมั้ง
หึคืออะไรเหรอช่องแคบอ่ะ
เออเอาเป็นว่ามันเป็นช่องแคบลับๆเป็นที่ประจำของสองคนนั้นน่ะ
แล้วทำไมต้องไปที่ตรงนั้นกันด้วยอ่ะ
โอ้ยเขาก็ไปพอดรักกันนั่นแหละ
เออทำไมไม่ไปที่ดีๆในห้องวาอะไรแบบนั้นก็ได้ไหม
ขืนไปที่แบบนั้นคนอื่นก็เจอดิบ้านหลังเนี้ยคนใช้เยอะจะตายไอช่องแคบตรงนั้นน่ะไม่ค่อยมีใครไปหรอกมีแค่ฉันกับพี่เท่านั้นแหละเมื่อก่อนอะนะก่อนที่คุณวาเขาจะไปเรียนต่างประเทศอะฉันน่ะชอบแอบไปดูทั้งสองคนอะพอดรักกันตลอดเลย
เฮ้ยเธอนี่ก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
อย่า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 มาบอกว่าฉันร้ายเรื่องที่เธอโกหกฉันอะร้ายกว่าฉันตั้งเยอะ
เออนี่แต่ฉันก็จำเป็นนี่นาแต่ฉันโกหกเธอแค่เรื่องเดียวเองนะ
เฮ้ย
เออนี่สเตฟ ตอนนี้เธอก็รู้ความจริงแล้วอะแล้วเรื่องของเรามันจะเป็นยังไงต่อเหรอ
<laughs> เรื่องของเราเรื่องของเราสองคนน่ะเหรอ
อืมก็เธอกับฉันเรา
ก็เป็นแบบนี้แหละจะให้เป็นแบบไหนอะ
เออคือเป็นแบบนี้ของเธอนี่มันยังไงอะ
เอาถ้าเธอต้องการฉันน่ะเธอก็มาเรียกเดี๋ยวฉันน่ะจะขึ้นไปให้บริการระหว่างเนี้ยเธอก็แกล้งเป็นแฟนกับคุณวาเขาไปพอแต่งงานกันเสร็จครบปีนึงอ่ะเธอก็แยกย้ายกันไปไหนก็ไปไงแบบเนี้ยไม่ใช่เหรอ
เออก็ไหนว่าเธอชอบฉันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยนี่เธอยังไม่ลืมอีกเหรอเนี่ยฉันก็พูดเล่นไปงั้นละนะเพื่อที่จะไปหลอกความลับของเธอแล้วก็มาบอกพี่ชายของฉันไง
ฮะ
คิดไม่ได้เหรอเนี่ย
เออ
นี่ฉันอะยังไม่พร้อมที่จะรักใครจริงๆหรือว่าไม่พร้อมที่จะอยู่ที่ใครหรอกนะ <laughs> ขอตัวก่อนนะ
ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต
เธอทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายมองเธอสักทีกี่ครั้งก็มันเป็น
โอ้ยนี่ นี่พอ
อะไร
ร้องเพลงอารมณ์ดีอะไรเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะก็คนมันอารมณ์ดีนี่พี่ชายของฉันก็ happy ได้กลับมาคบกับคุณวาแล้วทำไมฉันต้องเสียใจด้วยอ่ะ
นี่ ฉันน่ะแอบได้ยินเหมือนกันนะสิ่งที่เธอ คุยกับโลมาเขาอะ
อ๋อได้ยินแล้วเหรอเห็นหรือยังล่ะว่าการเป็นเสือเป็นยังไงอะ
นี่สเตฟแกต้องคิดดูดีๆนะเว้ยระหว่างเสือกับตัวเหี้ยมันใกล้ๆกันเองนะ
เอ้ยนี่เสือกับตัวเหี้ยเนี่ยนะมันใกล้กันตรงไหนอะ
นี่ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยนะแต่ฉันเองก็พอคิดได้นะว่าผู้ชายที่เขาเป็นเสือที่เขาเป็นคาสโนวาพวกนั้นอ่ะเขาก็มีความรับผิดชอบทำอะไรลงไปต้องรับผิดชอบเสมอทำแล้วปล่อยทิ้งปล่อยขว้างหลอกลวงคนอื่นทำให้คนอื่นรักเล่นๆมองคนอื่นเป็นของเล่นแบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าลูกผู้ชายหรือว่าคาสโนวาหรือว่าเสืออะไรของเธอนั่นแหละไอ้คนพวกเนี้ยต้องเรียกว่าตัวเหี้ยเท่านั้น
เอ้ยนี่แต่ฉันก็เป็นแบบนี้ของฉันมาตลอดอะ
ถ้าอย่างนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วนะสเตฟ ที่เธอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีเธอกะจะหาผู้หญิงเล่นๆคบไปวันสองวันไปพอดรักกับเขาครั้งสองครั้งแล้วก็ทิ้งเขามองเขาเป็นของเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตลอดทั้งชีวิตของเธอเหรอ
เออก็
นี่สุดท้ายแล้วอะสักวันหนึ่งเธอก็ต้องการใครสักคนไม่ใช่เหรอ
เออก็ฉัน
โลมาเขาดูรักเธอมากเลยนะแล้วเธอจะเสียใจถ้าเวลาผ่านไปแล้วเธอปล่อยโลมาหลุดมือไปเธออาจจะหาคนที่ดีกว่าโลมาได้สวยกว่าโลมาได้แต่เธอจะหาคนแบบโลมาไม่ได้อีกแล้ว
เออ
ฮะ เออ
เดี๋ยวก่อนคือฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
มีอะไรเหรอ
เออนี่โลมากำลังจะไปไหนอ่ะ
คือคุณท่านให้ฉันเป็นเรื่องของชำร่วยในงานแต่งอะ
อ๋องั้นให้ฉันไปด้วยไหม
เออไม่ต้องหรอก ฉันไปเองได้
ฉันไม่ได้จะไปเลือกของชำร่วยกับเธอแต่ที่ฉันจะบอกอ่ะต่อจากเนี้ย ให้ฉันอยู่ข้างๆเธอเดินไปกับเธอแบบนี้ด้วยได้ไหม
นี่สเตฟ
คือโลมาฉันขอโทษนะฉันมาคิดคิดดูแล้วอ่ะฉันไม่อยากเสียเธอไปอ่ะ
ทำไมอะอยากเก็บฉันไว้เป็นของเล่นงั้นเหรอ
ไม่เธอไม่รู้หรอฉันอะไล่ไปบอกเลิกทุกคนที่ฉันคบอยู่แล้วนะตอนเนี้ยเหลือแค่เธอคนเดียวแล้วนะรู้ไหม
ใครบอกว่าเธอเหลือฉัน ฉันยังไม่ได้เป็นอะไรกับเธอสักหน่อย
เอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะก็ฉันไปบอกเลิกคนอื่นๆหมดแล้วอะ
ถ้าเสียดายอ่ะก็กลับไปคบกับพวกนั้นดิ
ไม่ได้เสียดายแบบนั้นคือฉันต้องการเธอไงฉันก็เลยต้องทำแบบนี้อะ
ต้องการฉัน แล้วทำไมทีตอนนั้นอ่ะถึงได้พูดแบบนั้นกับฉันอ่ะ
ขอโทษ ตอนนั้นฉันยังนิสัยไม่ดี ฉันยังคิดไม่ได้อ่ะ ตอนเนี้ยฉันพูดจริงๆแล้วนะ ฉันไม่อยากขาดเธอไปอ่ะ
เพราะอะไรถึงไม่อยากขาดฉันไป
เออ ก็เธอขาวดีไง แถมตูดก็ใหญ่ นมก็ใหญ่
นี่
หน้าตาก็น่ารัก อยากนอนด้วยทุกๆวันเลยอ่ะ
สเตฟ
แล้วที่สำคัญอ่ะ ฉันรักเธอไปแล้วนี่ เออ รักจริงๆแล้วนะ ครั้งเนี้ย ว่ายังไง คบกันแบบจริงๆจังๆไหม ตอนเนี้ยก็แอบคบกันไปก่อน พอเสร็จงานปุ๊บก็เปิดตัวแม่งเลยเนาะ
ไม่ต้องมาพูดมาก เดินเข้าไปในนู้นเลยไป
ฮะ ในนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
ก็ฉันจะลงโทษเธอไงเล่า
โอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขาดหมดแล้ว ใจเย็น
ฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะแขวนใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินที่จะเก็บซ่อนความลับเอาไว้และความ